มาพี่น้อง มาพ้อหมู่หนึ่งนี่ เห็ดผึ้งหวาน มา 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 นี่ นี่ เฮาเริ่มดอกนี่ก่อน นี่ นี่ นี่
งามคัก
นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวมา นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเฮาจั่งมาจัดการทำความสะอาด มา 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 นี่เห็นบ่ หัวก็ขึ้นนี่พี่น้อง พี่ พี่ โอ้ย เห็นบ่จ้า
เห็นจ้า
พูนนะ
พูนนะ มา
มา มา เอาอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
นำมา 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 พี่น้อง นำมา
ตามสาวหนวดมาพี่น้อง
ตามสาวหนวดมา
นี่ สี่ดอกซ้อนขึ้นเรียงกันพี่น้องจ้า พุ่น เบิ่งขาเพิ่นแน่พุ่น เห็นบ่
พี่น้องเอาไปเนี่ยเออน่ะ
พุ่น เออ สี่ดอกอ้อๆ งามๆ อ้อๆ จ้ะ มาจ้ะพี่น้อง ย่างเลาะ โอ้ย มาพ้อแล้วนี่ นี่จ้า เห็นบ่ เห็ดผึ้ง โอ้ย พุ่นน่ะขาเพิ่น พุ่นพี่น้อง ย่างมานี่ พ้อดอกงามนี่ นี่ มาเบิ่งดูพี่น้อง ได้บ่ อ่อนคักพุ่นน่ะ งามคักพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งดู งามบ่ดอกนี่ อ่อนๆ จ้า พี่น้อง สวยงามมาก ขาวจูนพูน ผึ้งหวานจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง อ้อๆ ด้วยจ้ะนี่ นี่ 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 อุ้ย แฝดบ่นี่ เออ แฝด เห็นบ่จ้า <laughs> แฝดจ้าพี่น้องจ้า เห็ดแฝดนี่งามหลายนี่ นี่ก็ดอกหนึ่งพี่น้อง หัวก็ขึ้นใหม่ๆ นี่ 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 นี่จ้ะ อู้ สวยงามมากจ้ะ อ่อนๆ เลยตัวนี้ ดอกน้อยๆ อ่อนๆ หัวก็ขึ้นจ้ะ งามหลาย นี่แฝดจ้ะพี่น้อง เอ้ย ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะจ้ะ งาม สวยงามจ้ะ
ลูก นั่งเฝ้าอีหยังลูกหญิง
เห็ดฝาแฝดแม่จ๋า งามหลายพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
มาพ้อได้จังใดล่ะลูก
พุ้นน่ะ โอ้ย งามคักงามแน่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
โอ้ย ให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งนำ
ป๊าด อู้ย ขาวจูนพูนจ้ะ
พี่น้อง
ขาวจูนพูน ขาวจูนพูน
ปูน เพิ่นกำลังเหลาขาพี่น้อง
เนียนคักเนียนแน่
แฝดได้นี่ แฝดสยาม
งามจังเฮาจังไปจัดการอยู่บ้าน โอ้ย งามคักงามแน่ พี่น้องนี่มาพ้ออีกดอกหนึ่ง แข็งอยู่ตัวนี่ ปื๊ด ขาเพิ่นพุ้นน่ะ เผิ้งหวานจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ อู้ แข็งคักแข็งแน่พุ้นน่ะ ขาเพิ่น เอ้ย สวยงามจ้ะ สวยๆ ว้า เอ้ย งามงามงาม ต้องเคาะก่อนดิ โอ้ย งามคักคุณน่ะ โอ้ย งามงาม นี่ ผึ้งหวาน อ้อๆ เลยจ้ะ ผึ้งหวานดอกหนึ่งพี่น้อง หัวก็ขึ้นอ้อๆ นี่ งามจ้ะ ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ